ขอน้อมน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าจิตยานทั้งหลายนะ ข้าทาสเชลยศึก นะแล้วก็เหล่าแรงงานทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควณที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามนะที่เคย ได้รับการเบียดเบียนหรือถูกเบียดเบียนหรือเป็นผู้เบียดเบียนก็ตามทีในการใช้แรงงานอย่างเกินความจำเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นนะการจับตัวเป็นตัวประกันนะการกักขังทรมานนะการใช้แรงงานเยี่ยงทาสทั้งหมดทั้งสิ้นนะมันกลายเป็นวิบากตกค้างในพื้นที่แห่งนี้ในสะพานแห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามที่ยังคงเป็นเหตุแห่งความเครียดแค้นพยาบาทอาฆาตจองเวรจองกรรมกันทั้งหลายผูกใจเจ็บทั้งหลายคำสาปแช่งคำสาบานที่มีต่อ ภาคส่วนต่างๆทั้งหมดสิ้น ไม่ว่าจะเกี่ยวพันกันด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ลักษณะหนึ่งลักษณะใดก็ตามนะการเบียดเบียนการคดโกงการฉ้อโกงนะการตั้งเอาต่อกันและกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมนะที่เคยกระทำต่อกันและกันมากระทำต่อผืนแผ่นดินกระทำต่อโลกธาตุทั้งหลายกระทำต่อ หมู่เหล่าสรรพสัตว์นะในทุกภาคส่วน น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โส ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณได้มีส่วนในอธิวาสนาบารมี ในมหาสังฆทานนะการถวายผ้าไตรจีวรถวายพุทธรูป นะของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกๆครั้งนะหรือที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ตามที นะขอให้มีส่วนโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส